ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร 0945369689
มโนกัมมังปณิทิ ปทาคิเลสกยา นันทิวันนัน เอ วังดวังวิชัย โหยทยานสุเทยมัง
ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์
โห ทั ง
ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกัน ท่านประธานวางแผ่นศิลาฤกษ์บนแผ่นทองหน้าเฮินสาธุร่วมกันครับผม สาธุนะครับผม
สุมังค
สา
ลังสุปาภัน สังปทา มโนกัมมังปณิทิ
ภูมิวงศ์รจิตท่านอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขบนแท่น
ทาปร ปัน ปัจเจก
ท่าน นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตท่านอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะและโรงพยาบาลเสนาค่ะ ขณะนี้ก็เป็นพิธีโปรยข้าวตอกดอกไม้ลงบนแผ่นศิลาฤกษ์ค่ะ เรียนเชิญนะคะท่านนายแพทย์นิติ
เชิญนะครับผม
ท่าน นายแพทย์ธเนศ ดุสิตสุนทรกุลอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาปัจจุบันค่ะท่านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตท่านอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคุณเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรนะคะผู้มีอุปการะคุณของโรงพยาบาลเสนาที่ร่วมกันผลักขึ้นค่ะ
ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นพิธีสงฆ์ต่อนะครับ เพราะว่า นะครับผม
ส่วนผู้ที่จะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะคะหลังจากท่านถวาย
เปตานัง อิชิเอวะสมิจตุ วินาศตุมา สุขีทิ วินาศตุมา กายโยภวะอภิวันนิ พุทธาป ยุวันโน สุขา โร สุขิตา สัพพวัน จะ อายุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว
จิตท่านผู้ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ท่านเห็นมากันค่อนข้างเยอะนะครับผม
ค่ะท้องถิ่นนะคะก็จะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนะคะในเขตพื้นที่ของเรานะคะสถานประกอบการนะคะโรงเรียนนะคะ
ทีมที่ 3 จะเป็นทีมของคณะกรรมการบริหาร